ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์หน้าโพสต์ Facebook ของเรานะครับใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับไม่มียอดแชร์ไม่มีการตอบกลับของโพสต์เลยนะครับเดี๋ยวก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านทุกคนได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กเขียนโปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมเคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะก็ลองมาหาดูกันได้เลยนะครับหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้เราจะไปใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปหน้านี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการเลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเอาโพสต์ที่เราจะเพิ่มยอดแชร์มาใส่ได้เลยคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็วางใส่หน้านี้ได้เลยเนาะประมาณนี้จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยเนาะก็จะเป็นจำนวนยอดไลค์ของเรานะครับเอาขออภัยนะยอดแชร์เนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก200ก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน200แชร์ก็ตกอยู่แค่10กว่าบาทเองเนาะก็ไปเลยที่ถูกสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดสะสมใช้งาน500บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยเนาะมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็ไปดูตัวเชื่อมด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แชร์ปัญหาแล้วเรา select order ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือฐานต่างๆนะครับหรือจะแนบสลิปเนาะก็ให้เรา attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็มีอยู่แค่100คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่เรา reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จากเดิมมีแค่100นะครับตอนนี้เพิ่มมา300คนแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ที่ดีแบบนี้นะครับก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%จะลิงก์ผมว่าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ